อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอ่ามาดูของแปลกนะครับ อ่าตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไปดูมานะครับ อ่ามีเกาะสองเกาะนะครับ หินคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็มาอีก อีกด้านหนึ่งของเกาะผงหูนะครับ หินมันแปลกไหมครับ หินนี้ นี่คือหินเมื่อก่อนนะครับ มันจะเป็นภูเขาไฟนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นหมดเลยครับ เมื่อวานสองเกาะก็เหมือนกัน มันเป็นภูเขาไฟเก่านะครับ ดูวิวรอบๆนะครับฝั่งนู้นก็เป็นทะเลนะครับ ฝั่งนู้นเป็นทะเล ก็วิวก็สวยอยู่นะครับ คนขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ อากาศร้อนมากเลยครับ วันนี้ร้อนสุดๆเลย อันนี้วันที่สองแล้วนะครับ ข้างล่างก็มีมีน้ำนะครับ แต่หินสวยมาก หินเป็นชั้นนะครับ เมื่อวานเกาะสองเกาะก็เป็นหินอย่างนี้หมดเลย ครับสวยงามมากครับ หิน เป็นภูเขาไฟเก่านะครับ อ่า เป็นลาวามันขึ้นมานะครับ สวยงามมากครับ น้ำก็ใสนะครับ ข้างบนมันอยู่บนเขานะครับแห่งน้ำนี่ วิวก็สวยนะครับ วันนี้หมอกเยอะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ยังเหลืออีกวันหนึ่งเลยเหนื่อยมาก <laughs> วันนี้เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยจริงๆครับ หินสวยมาก